นะครับ เดี๋ยวมาซอยเลยเป็ดสองตัว เต้ยใบต้มตัวนี้ใบทอดครับผมนี่สิปลาทอดนี่เด้อข้างก็ซอยหนังอยู่ หนังนี่เอาไปร่นไฟก่อนพี่น้องร่นแก๊สก่อน เดี๋ยวไปหุ้ย มาบ่ทันตอนนี้ยังว่าข้าบอกโทรศัพท์อยู่ น้องสับไปก่อนเดี๋ยวสิมา คั่วพวกนี้ครับ
เอาออกไว้เบิดเดินนะให้ฟังข้างหน้า
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันพี่น้อง หนังเป็ดครับผมใส่กระเทียมเนาะเต้น้ำมันเป็นน้ำมันของออกจาก มันหนังเป็ดเด้อพี่น้อง ข้างกับกำลังตั้งกระทะครับผม เดี๋ยวสิมาทอดเลย หมักดีๆใส่ใบกูดน้ำครับผมนี่รสชาติสุดยอดครับผมข้าวเหนียวแซ่บๆต้มเขาก็ต้มนะพี่น้องต้มข้างใน ที่ผมมาเห็ดข้างนอกเด้อแต่ว่ากะสีท้าทายไปเรื่อยๆกับรอไปถ่ายตอนปรุงพี่น้องเพราะเห็ดอยู่ผู้เดียวอยู่ตอนพอซอยเป็ดซอยกันเรียบร้อยแล้ว ถึงหน้าที่นี่เป็นผมเห็ดละบาด นี่ครับใส่เป็ดลงไปเรียบร้อยครับผมทอดไฟนอนเด้อพี่น้อง ยามพอแต่ไก่เลี้ยงปั๊บเขาไปเลี้ยงไฟขึ้นบ่ให้เป็ดอมน้ำมันครับ ถ้ากำลังมาล้วนพี่น้อง หนังเป็ดผมก็เสียวประมาณซ้ำครับผมบ่ได้เอากรอบแห้งเนาะเอาแค่น้ำมันมันออกครับ พี่เบิ่งที่ล่ะน้ำมันเป็ดเต็มมาหยะเลย นี่ครับ แต่มื้อนี้สิบ่ได้ใส่สมุนไพรพี่น้องสมุนไพรอันนี้นะ ที่จริงผมสิล้วนสมุนไพรใส่น้ำหัวข่าตะไคร้ ใบกูดทอดก่อนครับ เอามาคั่วทอดให้มันหอมๆแล้วก็ ใส่ ใส่ในลาบเป็ดนะ
นี่บ่
นี่ครับท่าก็ต้มเรียบร้อยทุบพริกใส่แล้วก็ กระเทียมครับผมตะไคร้ใบมะกรูดใส่เกลือซื่อรอแค่ ไอ้ หัวกระเทียมดองครับผม มาใส่เนาะ
เปียกน้ำ
ถ้าได้ปรุงหยังเด้อพี่น้องใส่แต่เกลือซื่อครับต้ม กับหัวข่าเรียบร้อยหอมๆแล้วก็
แป๊บเดียวมันระเบิด
มะขามเปียก เดี๋ยวค่อยมาติดตามตอนปรุงพี่น้อง เห็ดแป้งทอดนี่ครับ นี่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 
ถอของมา
มาครับ หลังจากเขาใส่กระเทียมดองแล้วเขาก็ มาใส่นี่ก่อนครับ
เอาทำเวลาเนาะ
คันไปว่าหัวก็ว่าบ่ได้ละกินต้มเป็ด อือใส่ไปเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับ มาครับมาเฮ้ย เดี๋ยวสิมาทอดเต้ยมีแต่หัวเด้อครับมีแต่หัวนกเขามัน หัวนกเขากันส่งครับผมแต่ว่าเปิดออกนี่ กินแห้งอีดี <laughs> นี่ครับเดี๋ยวสิมาทอดครับใส่แป้งทอด ทำเป็นทอดเป็ด เนาะ เหลืองดีอยู่นะครับ ทอดเป็ดกรอบๆนะครับ นะครับโอ้ส่งแป้งนาอยู่เด้อนี่ ใบบ่ก้างเลย
ไม่ใช่ มันใบเดียวไง มันต้องเอาเป็นจุ่ม
บ่ หาว่าใบเดียวอะไร เอาหัวมาเอาหัวมาเอามานั่นน่ะ
เฮ้ยมันขยายออกแล้ว
ขยายแล้วขยายแล้วว่าซั่นโอ
เอาแนวพริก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 
เอาเป็นเป็นปุ่มเลยทีเดียว
้ย
มันแหละเป็นปุ่ม
โอ้ยของแท้เลยนี่
อืมใส่น้ำมันเก่านั่นน่ะพี่น้องบ่ได้เปลี่ยนน้ำมันครับ เอ้ย
โอ้ยของแท้วะเดี๋ยวมันกระบานออกเอง
เออมันเตียนมันดอก
สูบไปรู้สูบไปอีก
พอเขาใส่หน่อยเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ไปใส่หลายเด้เขาจุ่มแล้วก็ใส่จุ่มแล้วก็ใส่แหม
เออ รอก่อนรอก่อน
เขาบ่ได้ไปจุ่มหลายแฮงเขาจุ่มเพราะมันอันนี้ซื่อ
มันก็ไข
อืม
บานออก
อืมเอาหัวมาเอาหัวมา
อืมของแท้วะ
อืม เอ่อตัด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 
สิบ่ได้หัวค่าเกียงบ่
ขันไปกินตัวเป็ดกับกินตัวนี้คันบ่หัวนั่นต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วพี่น้อง <laughs> ขนาดขนาดว่านั้นกินก็ยังหัวอยู่
กระดาษทอดจะซื้อยังหัว
เอาทีเดียว
อุ้ย
โอ้
หลายเท้บ่ต้องมาหลาย
ย
อย่าบอกอย่าบอกอย่า
ปานนั้น
นี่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 
บอกอย่าบอก
จุ่มเด้ อืม ฮะ มันเต็มแล้วเด้ <laughs> มันบ้านออก
กลับสิจักรละ
แล้วค่อยมาติดตามครับ
แต่ที่นั่งยิ้มอยู่ไหม
หัวฟรีบะนะครับพี่น้อง
เป็นหยังดอกเดี๋ยว
นี่ครับ
แสบแสบแสบ
อืมกินกับลาบเป็ดพี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยวยำไป <laughs> จักหน่อยเขาว่ามันกรอบเขาว่า
กูพันได้กินกูหัวเลย
ไม่สิกรอบเขาบ่กรอบพี่น้องขออย่างเงี้ย อื
นะ
ม เว้ย
มันดิ
อืม
นี่เนาะ
อืมแซ่บแซ่บ
กรอบแห้ง <laughs> เอ้า
แซ่บแซ่บไปไปสมศรีเลย
โอ้ยว่าแม่นใบบักหมี่บ้านเฮาแต่ว่าแต่ว่ามันกว่านั้นเนาะ
แต่ว่าว่าแป้งมันอยากหลายโพด
อืมแป้งอย่างไร โอ้ใส่ใส่เกียร์ก็ลองพอดีเลย
ไปแล้ว
บ่ได้เข้มแห้งบ่ได้อันนี้แห้ง
ว่ามันใส่อยู่เฮียนมีหมูทอดก็ว่าเขาตัวผิดเลย
แล้วก็รสชาติมันฮะ
เอาพี่บอกให้ลวกแล้วก็เอาใส่ตู้ฟรีซย่ำอยากก็เอา
อืม
มาละลายมันก็ยังเป็นช็อต
อย่างนี้ <laughs> ว่าหลอกบ่เดียวหรอวะ
ไปไปมือพาไปเก็บไหม
งามเดียวเฮ้ยคืออยู่เลยเนาะ
ให้ไปนั่นในเด้อ
ไป
มาก
อืม
งาน
ป๊าดโถเอาครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามครับผมกรอบๆเลย
ว่าพวกก่อนสิเป็นแนวใดมือนี้
อืม กรอบๆเลยพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามปรุง ลาบเป็ดครับบัน ผมได้เวลาปรุงแล้วพี่น้อง
คนบอก
สงสัยสิไปทางเปิ่นล่ะ
โอ้ยท้องก็บ่ออกจักเทียลูกนี่ห่ามึงนี่
ใส่พริกเลย
กี่เดือนแล้วคะ
ลูกข่อยก็มากมากันส่งกันซ่าบัดนี้ ไปฝากพ่อมันอยู่จากยอด
รสจะจัดแหน่จักน้อยพี่น้อง
แซ่บ ถ้ามันจะกินเป็นบ่
บ่บ่เป็นกินบ่เป็น
อุ้ยแนวแซ่บเลยนี่
อืม โอ้ยอย่า
หืมตักคำใหญ่แท้มันสิหมด
แล้วก็ผงนัวครับ
อุ้ยไม่ใหญ่
มึงบ่ได้หอยอ่ะ
เขาก็กินให้มันหมดนั่นตัวบ้าบ่เจ้าก็ได้ดี
อืม แล้วก็
ไม่ใช่
เอ้ย
ข้าวคั่วคั่ว
ไม่อีก
เนี่ย
ใหม่ๆพี่น้อง
ไปหอยอันนี้เนี่ยหอยดองนี่
มามามาชิมมามาชิม อืมค่ะ
แต่ตั้มสมตัว
แต่ปะ
ครับ
เห็นบ่อยกบ
แต่ตั้มสมมัน
เดี๋ยวสิตาม
ข้าวคั่วแล้วก็
ยังแซ่บ
กินกับเพื่อนนี่
สำหรับ
แน่แล้วยายแล้วก่อนเงิน
ลาบเป็ดนี่ขาดบ่ได้คือไอ้
ยำหอย
น้ำกระเทียมดองครับผมเพิ่มความหวาน
ยำหอย เฮ้ยกูเป็นหอยแม่แม่ค้าหอย แม่ พ่อ
น้ำเทียมดองใส่เลยพี่น้อง ไปไปตัดอันนี้มาอีกเนี่ยหอมเป้ข้างนอกนั่น
ขอทานพี่ขอทาน เฮ้ยแซ่บแซ่บ
เทปล่อยให้มันเย็นก่อนเด้อพี่น้องค่อยเท
เอาไปเตะนะขอเจ๊แม่
หมกนาวครับเอากรรไกรไปตัดมาเนี่ยไอ้กอบ
ของใกล้จะใจไม่มีบ่
พุ่นเด้หนีบอยู่พุ่น รสชาติให้มันออกเปรี้ยวๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง เมื่อล้างออกดีๆเด้อครับ ค่อยมาบีบมะนาว
หอยทอดซื่อๆหอยเป็นแม่
โอ้ยกอดเนี่ยมันเป้าส่งหรือเป้าเราเนี่ย
เราจะแก่แน่
เมาตัวเว้ย
ก็สิก็สิยิ้มหอยเลยเจ๊
กินก่อนโลด ของแซ่บก็สิทีหลังดอก น้ำปลาครับ เราตามด้วยผักเรา
เป็นยำไง
หัวหอมพี่น้อง ใบกูด นี่เต็มอาญาเลยพี่น้องข้างนอก สะระแหน่แล้วก็ต้นผักชี ต้นหอมครับผม
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้เมนูพ่อครัว
เดี๋ยวไปเก็บหอมเป้มาอีก
อืม เชฟ เชฟสองเชฟพุ่นน่ะ แต่ว่าได้เชฟอ้ายเชฟบอกอ้ายได้กินลาบเป็ด อืมโน่นน่ะ
สองต้น
เออมันมันมันมีอะไร
เอาบ่
เหรอ
มันมีแต่หยอดมันเลยบ่กล้าเจ็บ
ในหันมีบ่นั่นหอมเป้น
บ่มี เดี๋ยวมื้อแม่ก็สิแวะซื้อมาใน
เสียตัวนี้บ่
เออเอามา
นี่
เก็บมันให้หมด
เมนูเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้มีทอดลาบเป็ดทอดเป็ดค่ะ
เนี่ย
อันนี้ทอดกันทรงนะคะนี่กันทรงแท้ๆลงมาเลย
เฮียแล้วพี่น้องเฮียแล้ว
สิบอกให้ ช่วง พักเลยอ่ะ
มันปีน
คุณพ่อก็ไปเก็บมาหมดเลย นี่เรียนใหม่ค่ะขอบคุณลุงไอ้พัน
หอมเปรี้ครับ
ใส่มาฝากลุงใหม่มาฝาก ครับค่ะ
เดี๋ยวขอหาเบิ่งในตู้ก่อนมีอีกบ่
ไอติม
นะครับหอมเปรี้ใส่อีกแล้ว
ตัดแน่นี่
อืมเอาไม่ใส่
รับด้วยเหรอเธอ
อะไรเลย
มาเด้อลุงหมาเอ้ยหลับเป็ด
ตบด้วยนี่ครับ
นอนเอาซามน้อยมาสิหนู
หนังทอดพี่น้อง
ใส่กับเพื่อน
อะไรอ่ะ
จานจาน
จานอยู่นี่
หัว
นี่เหรอ
โหสิแบงอันโชคเล็กบ่
อืม
วันเมาได้จะ
ของมาก็ถอดเป็ดนี่นะครับหวาน ถอดเป็ดนะครับ
เลิศอุ้ยบกพริกเมียคือจ้าบแท้
มีเมื่อหาส่ง
ตอนนี้ก็ต้มเป็ด
นี่ฉันสดใสมากเลย บริยา
ต้มใจกันช่วงก่อนสุดยอดนั่นแหละแต่หวานแต่ละช่วงคุณเลดี้
อืม เดี๋ยวพี่น้อง
อะไรก็อร่อยวันนี้
โอ้ยเมาเหรอ
แล้วก็จะอยู่นะ
วันนี้น่าจะกินพี่แค่ดู
ไหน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 จะดู
นี่ไงกินกิน
เขากินเป็นหน่วยเลยว่าห้ามกัดแบบนั้น
กินไปเลยไม่เผ็ดหรอกนุกกินไปเลย
เขาต้องกินเป็นหน่วย
ด้วยกระแบงแล้วเนาะ
นี่คือ
ใส่ใส่หมวก
อันนี้แหนมสั่งได้ด้วยแต่
สกเล็กครับ
คุณพี่มนต์
ก็ไม่รู้เรื่องดอกไม่ขาเมาก็ส่งแล้วกินไปเลย
เดี๋ยวใส่อีก ผงนัว รสชาตินี่ใส่เดือดมันต้องเผ็ดแห้งๆพี่น้องจัด
โอ้ยวินวินวิน วินลีได้พี่วินเหล่าหรือวินซ่าวะ จ้า
ๆปลาครับ
เอาเตะ
อืม สกเล็กพี่น้องพร้อมเสิร์ฟครับผม นะครับโอ้ยทางเป็นต้มเปรี้ยวๆใส่กันชงครับผม พร้อมเสิร์ฟ นะครับผมแซ่บๆในกันพี่น้องทอดกันชงแล้วก็
นี่โนฟู
ลาบแซ่บๆทอดใบมะกรูดพริกต้ม
ที่ เทส
สกเล็กครับผม ทอด แซ่บแต่หมกหน่อไม้บ้านลูเอ้ยลุงครับ เรามาไอ้จากอันนี้พี่น้อง เพิ่นมาจากไทยเพิ่นแก้งหน่อไม้มาให้ นี่ครับ แต่เป็นไอ้อันนี้หอยยำหอย มาครับแซ่บๆในกันบัน
อ่ะ
นะครับแซ่บๆในกันบัน
พี่ดีเขามายกแก้วเฮา
เอาบอเอาพริกสดนี่นะ
ก้อย
สวัสดีจ้า
เด็กชอบหัว
เด็กโซนอันยังกับเด็กเอ็นเด็กเอ็น
มาเด้อค่ะมาเด้อหุ้มบีหุ้ม
เอ็น
เด็กเอ็น
เร็วค่ะพี่กินคำใหญ่ๆโตๆ
ลาบเป็ดต้ม
ใส่ไล่เท่าไหร่ใส่ไล่
กันทรงค่ะ
โอ้สามร้อยห้าสิบบ่เอา
ค่ะนี่นี่
ใส่ไล่
ค่ะห้าสิบโคตรห้าสิบบาทกับพ่อ
พี่ พี่เอกอบแล้วมารุ่นนี้
เฮ้ยดูถูกกูไปอยู่งานยังมาได้อยู
ต้มเป็ดใส่กันส่งล้วนๆเนาะ
่
เขาบ่จะขวาง
ถูกต้อง
นางลงนี่เว้ย
เก้าอี้วางบ่ได้
บอจ้ะบ่เป็นหยัง
อืม
อันคนนี้สิกินแต่น้ำ
พี่ดิ
เอามาโยกเข้า
เอาลูกสาวจะออกไปนะ
เอาของข่อยเบิดแล้วแหม่
ป่าบ่เจ้าบ่ได้ได้ยก
เอาคือมาดูแต่ว่าหันยกอีหยัง
กินน้ำแน่
มาพี่น้องแซ่บๆมั้ย
ป่าบ่บ่ทันได้ยก
นี่เลย
เอาบอกเอา
ไอ้ตุ่มมันยกแล้วเขาบ่ทันได้ยก
แน่
นี่เลยกูสิ
เจ๊สีก็สิบ่ได้ไปดอกนะไปหก
นี่เลย
ไป
พี่ลงล่างลูก
โมง
คอยสิได้
ลงมาแล้ว
นี่เลย
คอยบ่นอนข่อยก็ไปได้
โอ้ยายหมอนนี่เนาะ กับแก
ลงลงลง
เอามาให้เราดิเป็นหัวพ่อแล้ว
เว้ย
ไปยก
เว้ย
ลง
เฮ็ดอีหยังนั่นพ่อ
ไผสิไปส่งข่อย
กระด้าง เออเอาถอยหน่อยมาตักเอาแม่
ก็นี่เดี๋ยวสามวันก็ให้กรอบเดียว
บ่เคยเห็นบ่เห็นกระด้างเกิดในเสาไฟฟ้าเขายังว่าอยู่นั่น
แกงหน่อไม้สดใส่เห็ดกระด้าง
อืมมาครับซกเล็กพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อขอบคุณป้าต่ายกับลุงพันธุ์อันนี้
บอจ้าจะไปนอนเฮือนข่อย ย่าจะไปนอนเฮือนข่อยป้า
จากพะเยา
ของเราเอาไปล้างในสวมมาไม่ไฟมาแกะแต่ดอก
จากพะเยา บาลินฟ้าก็กรอบกรอบแซ่บค่ะ
พี่ดีเอาบอลนี่ต้นทอดนี่
ป้าว่าท่านเขาแต่ก็ได้กินอยู่เด้
มาเอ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 าว่า
เอามาเอา
ฉันซื้อมาสองหน่วยหมู่บ้านไปกินเพื่อนเจกรินหน่วยหนึ่งกับเรื่องหน่วย
ขอตัดแต่แกงเชียงหน่อยนะ
ครับ
หนึ่งนี่แหละ
คะ
ไม่เอาเอาไปเพิ่มสินะ
แบบนี้
อืม
เอา
ผู้ใดแกล้งลุงพันธุ์เหรอ
เอาอยู่ว่า
ข้อมันแหม
ลัตตี้
โอ้ได้กิน
มันบ่มีเนื้อไหมข้อ
ปีเสือ
ข้อมันนั่นจะเสียตัวใดสิ
ลัตตี้ไปก่อนเลย
เอาตัวมีเนื้อ
อาโอ่งมัน
เลี้ยงมากเว้ยพี่ดีนี่
ไหม เห็นว่าปีลาก็กินเนื้ออยู่เด้
เอาปีกมันนะฮะเอา
เพิ่นยั่งเหรอ
อหย่างแม่คนฮะ
เบอร์ป่ะเบอร์
เขาเรียกว่าแกงเปิด
แกงเบอร์
มันขาดบักอือ
อืม
แกงปลา
ถ้ามีบักอือใส่
โว้ย อย่าเด้ออันกัน
กินก็สลัด
ก่อน
ส่งไว้
เนี่ยคือแสบมา
จะแกงเปิดมันจะ
ข่อยเป็นผู้ดอกข่อย
บอกหอย
เป็นแกงเลียง
ก็กินใบเดียวหนึงเด้อ
หอยดอง
เสียบพี่น้องเสียบเสียบ
แต่ว่าดมหูสุดยอด
เออพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับ
เขาหัวปืดเลย
ทอดเป็ด
ดมสองรอบอ่ะ
เอามีดไปเสียงเอา
อะไร
อันนั้นซ่าอันนี้กันชง
อันนี้มันขมบ่
เอาเจนได้ค่ะ
พักหน้าบ้านบ่
อันนั้นหัว
อ่ากินก็หอยหอย
บอยไม่ใช่ท้อง
อืมเป็น
ไม่หรอกกินกับ
แซ่บแซ่บจะแซ่บแซ
อย่าง
เอาเข้ามากิน่ก็บกเขือบกเขือเอาบกเขือ
บจะแซ่บหลายแซ่บหลายเชฟเจนะคะ วันนี้เชฟเจ
ให้เจมส์ซิมนะ
เนี่ย
บอกหอยดอง
พี่ดีได้มีดให้แน่ข้างหลังเจ้า
อ่ะเนื้อพี่
ทางไหนดี
อ้างน้ำพริกกระดูก
โอ้ยมันหอม
ครับผมครับ เขาสี่ครั้งเนี่ย
ตุ่ม
อืม
ในรอบสาม
เธอลืมมาเลยเนาะเอา
ดูฟ้าครับ จากพะเยา
เดี๋ยวเทอีกโยโยเปล่า
นั่งอยู่ไก่พม่านดาได้นั่น
มาดามายังเหรอ
ตรงรถเอียนะสี่หมื่นปีบ่
มาดามาดามาหลายงาน
ตา
แท็กซี่ก็พออยากกินอยู่เด้อ
ตาเยี่ยมนะ
ไอ้พม่านากินน้ำจากสิวะ
สามตัว
อืม
เอื่อยบอกว่าอย่าเห็ดให้คือเมา
อ๋อมามาดาบาวายังดอก
อย่างก็เร็วโพด
ป่าก็ขอแกงว่าอยู่นอกไปนอน
ผักนางเลิศ
แม่ ร้านพี่ติ๋มนี่ยา
คือปาดมือเจ้าของเด่น
สาผมอ่ะ ปิดผมงอก
มันเป็นความรู้สึก
เอาวะ
เขาสื่อน่าจะใส่
มันจะสีสวยบ่
ท่าน
เสือไม่ได้จากกระพง
ปาดมือเจ้าของเด่นเสย
นี่สิมันเล็กมือปาด
ล่องกอกนี่แหละ
โอ้สดหอนๆพี่น้อง
เอาว่าแต่กูจะปาดคอ
สื่อที่เน่าก็ไม่ได้กิน
ปาดมือจะคอเอามัน
เอามาอยู่เด้
บ้านพักหลาย
ของกันตัว
เอาไปเห็นแต่ขาขาดเก็บ
อ่า
เอาหอยดองมาชิมนะ
กันเน่าแล้วก็ได้กิน
แต่มันต้องหอยดองมาชิมนะ
พี่ดีจอยผู้ตากันต้มเป็ดสด
บ่สดรุ่นมูพุ่นดอก
ตลอดเด็กบอก
ผู้ใดเฮ็ด ต้มเป็ดแซ่บเด้อ
เผลอๆจะได้สดบ่ลาบเป็ด โลกอากลาก
เอาบักเขือนะน่ะ
มองมันนี่ไม่ต้องแซ่บ
อืม
เอาบักเขืองุ่มใส่เอาบักพริกใส่น้ำ
เอาพริกไม่ใส่นี่อันนี้รวยเนี่ยแสบแล้วบ่มันบ่ได้คิวได้เจมเนาะ
บอ
เอาหยังคะเขือ
โว้ย
เอาเหล่ามาสิเท่
เรา
โอ้บอ
เรา เกี่ยวมากกับเทศจะถามหา
เอาขวดเหล่ามันอยู่หันแหมเอาเหล่ามา
ไอ้เหรอนี่
ใหญ่ไหมอ่ะ เหล่าไม่ใหญ่นี่บอกว่าเหล่าว่ามันแก้ว
ยังไง มามาก่อน
เกียรติไปไหนมา
เขาบอกว่าแถวเกษตรเข้า
ครับ
น้อง
เหมือนหรอบอก
ฮะ
เกษตรหน่อย
น้องมา
มามา
มามาเข้ามา
กินข้าว
กูเบา
มามามา
ผู้เบา
เอ้ยบ่มีผัว
วางไม่ได้ใส่
เจ้านี่เร็วค่ะ
เอื่อยเนาะ
ลูกลูกก็ได้ไปดิ
มันได้บลากินแล้วบ่
รุ่นลูกก็ได้น่ะ
กินข้าวแล้วบ่
มึงมาลาเป็ดแซ่บเลย
มันสินอนนี่ล่ะมื้อแรง
เนื้อลาบเป็ด
อ๋อ
ลาบเป็ดเป็ด
เอานี่
บี
ตั้งหน่อยหนีมาเพื่อนเลย
โอ้
มันสิต้องมีหอยดองแก้มเหล้า
โอ้โหเอาเชิญเลยครับเพิ่งกินไปเมื่อนี่
หอยอะไร
ก็หอยดองนี่แหละ
กินด้วย
หอยสดหอยสดเข้าไปเลยค่ะ
ก็ ก็จริงๆอ่ะก็ซื้อขวดขวดละห้าร้อยหรือเท่าไหร่ไม่รู้นะ
เฮ้ย
เอ้ย ก็ซื้อแค่
ดีดีประท่านแล้วดอกกระดูกคนละเบอร์
ขวดขวด เออ
อ่ะ
กินไปแล้วเหรอวะ
เออ
เออ
เอาปีไก่หน่อยไปเก็บไหมเนี่ย
นี่กินไปเมื่อสองวันก่อน
กินทุกวันไม่ได้
อ่ะไม่สองตอนไม่สามตอน
แม่ก็ซื้อมาขวดเดียวเนาะ
อันนี้มันจะยืนอีตาเพศอยู่หันโดนบ่
กินได้ กินไปสองมื้อนะหมดแล้ว
อืมอีนี่ระวังคือคักเซ็ตแต่บอกเจมได้
เพราะมันเพราะยำมันถ้าเกิดหลายวันก็ไม่ดีนะ
เซ็ตบ่ได้หรอก
สบายนอนกับลุงหน่อยละมือแรง
ก็จะหา จะหาจะหาสูตรมาดองเองแล้วว่ะ
นอนลุงน้อย
ผมขืนมาโหลดทำแม่กูนมหน่อยได้ก็มึงจับผม
ก็หอยเรามีใช่ไหมเดี๋ยวไปเก็บเยอะ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า
แต่มันแก่ยาก
เอ๊ะเอ๊ะเลย
บ่ได้
เกลียดแกะ
จับได้ได้กับบ่ได้
กระซาง
โหกินนะไม่
มันสิค้างคอของเขา
กินนี่
ครับ เอาผสมเลย
โอเค
มือนั่นเด้เนาะ
ผมใส่กับตันนะ
ก็
เหรอ
นี่ไงขวดของผมกำลังเปิดนะ
นี่ก็กัปตัน
ที่ข้างใน
นะ
เกือบพอเดือนเนาะย่ายเนาะที่ว่าเคยจมน่ะ
เอ้า นี่โมแกน
เออเออกัปตันโอ้ยไอ้ไอ้น้ำดำ
เฮ้
โอ้ย ตายเลยตัวนี้สู้ไม่ได้
แรงมากเลยนะ
กับตันเหมือนกัน
สี่สิบ
ชิมยังชิมยัง
ไม่เอาหนูไม่เคยกิน
ประกาศเต็มเลย
โอ้ยมันก็
แค่นี้หนูก็พูดมากแล้ว
ยักกี่กี่อ่ะ
กับตันมาแบบใหม่บ่
สี่สิบ
มันคือเป็นสีนี่
เอามันมาไหม
อันนี้โมแกนโมแกน
มอแกน
แกนใหม่
กัปตันมอแก
เออนี่นะกินโอ้โห
พี่ พี่ที่พี่ที่ขนมที่มา
สี่สิบ
มันแซ่บบ่ลูก
มึงตกมึงสามกูบอกกูไม่ได้
เรียก ได้เพิ่นตัวได้สิมึง
เอาให้แม่เบิ่ง
เออชิมนี้แหวนรสชาติอย่างนี้หากินยากเขาเรียกว่าผสมน้ำผึ้งนิด
ใช่ไหมนั่นเอามาลองเบิ่งสนายายเพิ่นตัวได้
ๆเป็นยานะเนี่ยปวดเมื่อยดีจังเลย
กับตันกัน
ต้องผสมน้ำผึ้งคือไอ้ตุ้มไอ้ไอ้วูอีกแล้วว่ะ
แม่นั่นแหละมันเหล่าถึงแล้ว
โหโยตัวนี้ก็ตัวนี้ก็แห้ง
โอ้สามกับสาม
แต่อันนี้ไม่หวานเจี๊ยบเลยนะ
อืมเอาลุงครับชิมแล้วขอแม่ลุงหน่อยเนี่ย
โอ้ยเอาเอาเอา
เอาข้าวสวยไหมลุง
ไม่เอาไม่เอาจะกินกับพี่
เอาหนีไปบ่กัน
บ่
เอามาหัน
เดี๋ยวค่อยเย็บบ้างเหรอก่อนเย็บ
ห่วยไปเอาแก้วจะไม่ไปโดนเว้ย
เอาจะไปบ้านแล้วเหรอยายว่าจะเอานอนด้วย
เสื้อร้อน
ครับ
เอาเดี๋ยวนอนจะได้กินหอย
ยายโน่
เจมี่ครับ
ยายโน่ไม่นอนกับยายยาย
ลุงชิมหน่อยนะคะ
เจมี่
เมื่อสิผ้าเกอยู่
เอาน้ำแมงก็เป็นหรอคะ
เดี๋ยวกันได้เห็นล่างหวยก็ได้จะมา
เฮ้ยเฮ้ย
เออชิมเลยชิมเลย
ให้จุ๊บยายก่อนเหรอ
มาจุ๊บก่อน
มาจุ๊บก่อนลูก
ไม่ทำโซฟาด้วย
ไหนบอกว่าจะนอนกับยายยาย
ลุงไว้โซฟา
นอนแล้ว
แล้วผักให้ลุงหน่อยบักเขีย
ยายโน่
จุ๊บแน่จุ๊บแน่ได้แล้ว
จุ๊บก่อนลูก
จุ๊บหน่อยค่ะ ไปอาบน้ำแล้ว
เออบ่สนไผเลย
กลับบ้านแล้วหัวซาเห็นพอเหรอเป็นลายต่างเนาะ
อายุเงินฉันพอไม่ยังบ่อยากเอามา
มาแม่ตุ่มมานั่งเนี่ยกินเอง
พอแล้วพอแล้ว
บอกกินข้าวแม่
เอากินมาแล้ว
ไอ้ตุ่ม
ที่ลากเปิดน้ำเย็นๆน้ำผมมาเนี่ยจะกินเหล้า
ใส่ละแก้วมือนี่
นะครับลุงน้อย
กับตัน
เออ
ลาบเป็ดต้ม
เอาน้ำมา
ลุงน้อย
โอ้เขาทำมา
อืมต้มต้ม
น้ำบ่ลอง
เอาแม่จะกินข้าวละซอง
เอาเอาเราขาวบ่
บ่โตเอาเอาจานอันนี้แม่ก็ได้เอ้ยจานว่าเอาใส่เอ้ยคนละแก้วกับลุงหน่อยก็ได้
น้อยมันแรงมากเลย
แค่นี้รอบสอง
ให้ท้องมันหรือใครจะเป็นคนแทนหลักไม่ได้กิน
บ่ตัวไหนมันแห้งโพด
สี่สิบ
เค็มแห้ง
ของลุงหน่อยให้ลุงหน่อยเอาเอาของอยู่ของกับจานเท่านั้นอืม
เค็มเค็มเค็ม
โอ้ยมันเหมือนกันละชิมชิมก่อน
ฮะชิมก่อนบอกไหม
เออลองชิม
กัปตันกัปตันเหมือนกัน
กับตันนี่ไงมันเขียนว่ากับ
เอาตัวชิมก่อนสัน
แต่มันเขียนว่าแบ็ค
เจ๊เขาอ่ะ
แต่มันสี่สิบ
ว่าแม่นเสียสิบเอ็ดโต้ว่ะแต่น้ำแดงเสียสิบเอ็ดโต้คักๆเลย
เนี่ย
หน้าบ้านข่อยเต็ม
เอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นเนี่ย
แก้ว
พอได้พอแล้วครับพอแล้วแก้วเดียวพอเลย
แน่น
เอากั้นธรรมดาดีกว่า
โดนสิมันจะซาง
เออเครื่องห้องก็เสียงดัง
อยากเล่นไพ่อยากเล่นไพ่อยากเล่นไพ่
ด้วยเนาะโอ้กระเป๋าเงินนั่นหรอ
เจ๊
ไปเอาเงินมา
ขอโทษด้วยค่ะทั้งสองท่านทั้งสามท่านมันเมียเมาซ่า
ลูกต้นน้
เอาเอา
เมาเราจะเหตุนี่เราพวกนี้
หลายภาษาอะไรแล้วมันเจ้าว่าไงเจ้าว่าใต้ไม่รถมาเลยงานน้ำมู
มันกินช่วยแม่
แก้มแดงหวนหวนเลยบัดนี้
ในหูดังข่อยข่อยก็เมาเลย
ไปดีว่าลมโชยมาหอมอยู่ห่วยห่วยแล้ว
ใจน่ะอยากไปสวนเขาคุณ
เดี๋ยวจะพาไป
มันนี่
นั่งไปจังไหนเดี๋ยวบ่พาไปเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเรียกมือแล้วมาเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวชูกินที่ไหนน่ะ
บอกมาเอาตรงงอกไม่ได้มา
ของงอกมีของงอกมีในตู้เย็นมี
อ้าว
บ้านหมูมี
ป่านนี้แม่ก็ตายดูรู้แล้วว่าอยู่ไหนเนี่ย
เอาเหนือไอ้ก็ออกมาเลยก๋วยเตี๋ยวเหนือได้ไหม
เลือกไปไม่ใส่
ลุงนิดนึงคิดว่าออกมาทางนี้เราจะได้กลับง่ายไหมคะ
เตาแก๊สหนูก็ซื้อมาแล้ว
รอบนี้แก๊สมาเบิร์ดคิดผิดหรือคิดถูกคะที่มาออกมาเฮดล่า
คิดถูกแล้วท่าน
บอกบอกก็ออนออกมาตามออกมาไม่ใช่
แมนอยู่บอกว่าเล่นไฟ
ป้าแล้วขี่รถมาเป็น
พี่ดีจะไปเอาอย่าง
เอ้า
เปิดแล้วบอกแล้วตรงไหนตรงหลอกไปไหนเนี่ยเล่า
โอ้
ว่าฉันจะบอกแล้วก็เสียแล้ว
บอกนวันออกมากับไอ้ก้อไอ้ก้อจะมาอยู่แม่ก็จะมาอยู่พรุ่งนี้
โอ้ย
มากับหนูต่อมา
ที่ไหนโทรหาข่อยนี่
ไม่มารับ
ตามีคนโคบอยู่ตัวนี้
มีแต่เจ้าละบ่คบเขา
เอามา
ไผล่ะ
เร็ว
เขาสิบอกเขาบาน
คอยรับโทรศัพท์
แม่
ดูดูของไม่ได้ตั๋วไม่ได้ตั๋ว
ทำเอง
นี่
แน่นแน่
รับรองว่าเมียเจ้าไม่ด่าค่อยมีให้เจ้า
เมื่อเนโตเฮลาเนโตเฮลาต้องมาเป็นต้องมาเป็นเพื่อนได้
บอกว่าไอ้นี่มันเปาะอยู่
เฮ้ยใส่
ใช้ตอนเช้า
ในกะทิยูหัน
พรุ่งนี้มันถึงจะ
แม่พี่ดีเราเห็นมาแบบโอ้มีกะทิ
เอาไปส่งหมดแล้วกะทิเอาไปขายหมดแล้ว
โอ้ยกินเบียร์กับบานแบบนี้ได้
ก็ตายด้วย
อะไรคะทำไมจะยกบ่อยขนาดนี้แม่แม่ตุ้ม
เจ้าของมันไม่ได้โยก
เขาบอกข่าวว่าเจ๊ขนมบาบีที่บอดี้มือ
ไปเถอะตุ้ม
ตกตกลงบ่แม่นกันส่งหรือนี่พวกนี้มันเมาเราซื่อๆดอกเสียงดัง
ยกแล้ว
อืมมาบ่ยาวให้น่ะได้ยังไงจักหัว
ไปเห็นงาน
ตายหยอดมาแห้งแล้วนายว่าเดี๋ยวหัวอยู่
เอาอีกเอาอีก
หัวทำนี้
หอดที่สีร้องเพลงหอดที่สีเพลงเลยโอ้โหมาเปิดฟ้ามันมอง
แน่ แน่กินมื้อ
หมอเอาขึ้นมา
อ่ะ
กินมื้อสามหยอดว่าเนี่ยหัวจะได้ว่าสูเป็นน้ำเหลา
เราก็มาละ
บอบอเล่าให้เจดาซื้อเมืองไทยแล้วเป็นข้าวหมายความว่าเป็นน้ำเหล่า
เอา
จ้า
เอาบ่มีไหวแล้ว
ไปกินเหล้าแน่กรอบไปกินโลดเมาดิ
อุ้ยปีหนึ่งเป็นเดือนหนึ่ง
สูจะเลงหลายมึงอีมือเสิร์ฟ
มันย่างกวดหนึ่งอยู่
แม่แม่
ป้าเลยก็คือสาม
เป็ดไข่กับบ้าน
เขาไปกอบสองมันมีดีหนึ่ง
ไปแม่แม่ไปเองเนี่ยบอกแม่เสียอีกวันอีกวัน
มือเลย
อีกวันมันนั่นนี่
มือไหนมือเลยก็ไปเจออีกขวดหนึ่ง
ไปเอาไปของนอก
เออมือสิมามือสิมาอีกมือสิมาบอกสิล่ะมือมือนี้มืออื่นเฮ็ดงานนั่นแหมกูมาอะไร
มือเลยก็ไปเจอให้อีกขวดหนึ่งไอ้กอบอ่ะ
อายุหลาย
เออโทรศัพท์
ว่ากินดอกตากินคนเดียว
โทรศัพท์
คอยบอกให้โยก
โทรศัพท์ดิ
โอ้ยแค่สิไปหูเนาะ
บ่แมนบ่แมนต้องมี
ถือมาอยู่หัน
เจ้าถือไม่อยู่ไหน
โอ้ย
เดี๋ยวมือหาไว้ให้เราพี่นั่ง
โทรหากิ๊กเลยเนาะ
เดี๋ยวมือจะหาไว้ให้เรา
เผากินเผากินเผากิน
เอาเบนโอเบนเอาเจม
ลงคนเลย
เอาบ่เห็นกันโดนกับกิน
มาแล้วจ้าพี่น้องเขาน้ำกันจ้า
เดี๋ยวมือเราตูนเอาหน่ะบัตรมือเราหน่ะบัตร
ลาบเป็ด
โอเค
ต้มเป็ด
ได้เลยเอาแบบให้
เราที่เราสื่อไปจากเธอ
ฉัน
กิน
สั่งได้เด้อจ้าเด้อนี่เด้อฉันส่งส่งได้สั่งได้จ้าสดๆเลย
ยังไม่สึกไม่สึกกว่านี้ไม่เยอะเอาขวดใดอีกอ๋อยังมีแล้วมันจะมีแพงหรอก
เอาเฮือนกูก็มีเพลงรอ
ยังมีมันค่อยครบ
กูจะเปิดซิม
จริงเราจริงเรานี่มันของเห็ดของเทล
บ่เฮ็ด
มันมีละแสบ
เขากินแบบนี้ล่ะเปลือง
แรงโคตร
อุ้ยแรงอะไรยี่สิบ
สามสิบเจ็ด
เออสูยี่สิบอะไร
โอ้ยาแตกข้าง
ของเสีย
ยาอะไรยังขออย่างเดียว
บอกหัวว่า แล้วแต่มึงจะเพศงานวันนี้กูจะไปดื่ม
อาบอย่าอาบเลย
มืออีกแล้วเจ้า
บ่แตกยังได้น้ำท่านได้อาบอยู่เนาะ
หัวหน้าบอก
มาหอดกับมาเฮียนก็เผา
หัวหน้าบอกว่าฉันสิดื่มมือฉันประมาณฉันสิดิ่งเหมือนมือแรกมา
พี่เสเตอร์ไปแม่
บอกหัวหน้าว่าฉันแต่อยากดื่มเพื่อกันในมือแรกแล้ว
บอกมาสามวัน
หัวหน้าหัวหน้าทำงานอย่างเดียวมา
งานแม่สามวันสามหมื่น
กินบ่ได้ดอก
อย่าไปพอโดนเด้อ
เรียกเดี๋ยวทวงว่างมากแล้วมาต้มเลย
เอาจะให้ลุงน้อยแม่
มาเป็นหลุมมือแล้ว
จะให้ลุงน้อยไปให้เมียเล่าแต่ว่าอาทิตย์หน้าสิพ่อไอแอนก็อยากได้เพื่อจะไปเฮ็ดงานมันเกิดให้เพิ่นแต่ว่าแฮพ่อให้ซื้อ
หมาแขนเหียนๆยังมาขวก
แม่ลุงเนี่ย
ต่างกันกัน
ลุงห้ามลืมนะไปเอาบ้านหนูปะลุงรู้ไหมบ้านอยู่ไหน
บ่หัว
เคยไปไง
อยู่ข้างโรงเรียน
ห้างไปรษณีย์
เคยชวนไปหรือไง
เอ๊ะไม่เคยชวนลุงไปบ้านเนาะเมื่อวาน
ก็ไม่ไปอ่ะ
ไม่ชวนใครจะไปเมื่อวานเนี่ยดู
ให้เจ๊ไปนะ
เออข่อยกับบ่ทันจังหวะเก่าแล้วซอง
หมดแล้วมึง
ข่อยกินแล้วหน่อยนึง
เขาจะเอามาผสมกันบ่ล่ะ
โอ้เหี่ยแต่ครับเอาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆไหมกันครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวไปกินไหม
เอาเทซะเลย
เดี๋ยวเจ๊
ครับแซ่บๆไหมกันครับอืมเดี๋ยวสดไปดูเดี๋ยวเจอน้ำสดพี่น้องตอนตอนขายบ่ออกแต่ว่าน้ำสดขายออก
อันนี้อันนั้นที่เฮ็ดเป็นได
โอเคครับแซ่บๆแน่นกินหนาเจอกันครับเดี๋ยวเปิดเพลงละ